ดิฉัน
มึงกดหรือยังเนี่ย
กดแล้วค่ะ ดิฉันทำหน้าที่เป็นภรรยาสีภรรยาของพี่ติ๊กนะคะกำลัง เดิน
คือพิทบูอยาก
ขึ้นไปข้างบน
มึงช่วยแนะนำพิธีกร
นะคะพิธีกรวันนี้ก็มีพิธีกรรับเชิญวันนี้จากรายการเทยทั่วไทย
รับเชิญวันนี้ สวัสดีค่ะปอมแปมในเดือนไทยอีดอก สวัสดีไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่อคุณเปียกปอนค่ะ
ไม่ใช่ปอมแปมต้องสวัสดีอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาอีนางปอมแบบมึงเอาไปถือบ้างกล้องอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นี่วันนี้เป็ดปอนมาแบบคนบ้านะคะคนอื่นนี่จะมาแบบพร้อมกระเป๋า คนอื่นจะมาแบบพร้อมกระเป๋าอันนั้นเป็นคู่คู่นะคะ คนอื่นจะมาพร้อมกระเป๋านะคะ แต่แต่เป็ดปอนค่ะ เป็ดปอนไม่มีอะไรเลยค่ะนอกจากปากนะคะจะด่าคนอื่นไปทั่วนะคะ ดีนะคะ นี่ พูดเลยนะพูดเลยนะเดี๋ยวกูขอพูดก่อนพูดเลยนะ ใครจะมานะ ห้ามนำ อาหารรับประทานนะเพราะเขาเขียนป้ายข้างหน้าว่า
มีโทษ
เขาเขียนป้ายข้างหน้าว่าห้ามนำอาหารเข้าไปรับประทานข้างบน แล้วไง แต่พวกเราเอามาเยอะไง เราต้องรีบสวาปามกันให้หมดแต่อย่าบอกใครนะ
ด่าด้วยโดนด่าด้วยโดนด่า
แต่อย่าบอกใครนะ
ต้องอ่านหนังสือไม่ออก
แอบขโมยขึ้นมานะจ๊ะ นี่โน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  วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปนะคะหลายคนนะคะ
ฮัลโหล
ดูดูซิกแพคครับ
ตุเร
ดู ดู
ตุเรจริง
อะไรวะเขาเรียก เรียกอะไรวะ
ไม่อ่ะตอนนี้ก็เราเราเรายังเหลือสมาชิกอีกหนึ่งคนครับ
ไร ดู ดูไรตุ๊ด
เอาฟางมาเร็ว
นี่นะคะ นี่นะคะคือเพื่อนของเราที่ชื่อฟางนะคะ แต่นี่นะคะคือ แขกรับเชิญจากเกาหลีค่ะมาแต่งคอสมาแต่งคอสเพลย์ มาแต่งคอสเพลย์เป็น ชูชกนะคะ เออทีเปื่อยนะดู ดูรูปร่างอันแสนอัปลักษณ์ของมันนะคะตอนนี้เราถึงที่ ชั้นที่หนึ่งแล้วค่ะ
ชั้นที่หนึ่งริมไผ่ค่ะเป็นชั้นที่หนึ่งของน้ำตกดาดฟ้านะคะ เดี๋ยวตามเมียพี่ติ๊กมาค่ะอ๋อไปไปชั้นที่สอง
นี่ มีพี่ติ๊กอีดอก ติ๊กกินฟรีแต่อีสัก
ๆเออโตเดินไปแล้วค่ะ
นี่นะคะ
ตามไปขึ้นทางโน้นนู่น
ตอนนี้เราจะใส่จากชั้นหนึ่งกันแล้วนะคะชั้นริมไผ่นะคะเราชั้นสองกันแล้วนะคะ ตามมาแปะไปเลยค่ะ
มาจะไปชั้นสองหรือยัง
อะไร
ปากเป็นโปลิโอเลยไอ้สัตว์ ว้าวว้าว
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปชั้นสองกัน ตามมา
ยิงเอามาก
น่าสนใจมากค่ะที่ญี่ปุ่นไม่มีแบบนี้น่าสนใจมาก
ยิง
อายา
โอ้ my god
เพราะมึงไม่เคยไปใช่ป่ะแล้วไม่เคยเห็น
อีกอย่างนะ ทริป
ที่ญี่ปุ่นไม่มีแบบนี้ค่ะ
ทริปนี้ ทริปนี้นะฮะนอกจากจะ
มาหลายเชื้อชาติค่ะ
มากันหลายเชื้อชาติแล้วนะฮะ
ลาวเขมรกัมพูชา
ทุกคนลดสติสัมปชัญญะไม่ครบถ้วนนะคะเยี่ยมมาก ดูดูดู ดูนะฮะ ชั้นถึงชั้นสองนะคะ
ชั้นหนึ่งมันลื่นง่ายกว่า
จะเจอ
ระวังทางเดิน
จุดไคลแม็กซ์ของชั้นนี้นะคะอุ้ยมึงจุดจริงด้วย ชั้นนี้นะคะ ไหนวะกลับกล้องไงวะ
น้ำเย็นไหมพี่โอมจับดูดิ อุ้ยน้องบงระวัง
น่ารักเนาะ น่ารัก
บอกแล้วนะ แต่ปลาก็ตัวใหญ่นะแต่ปลาปอด
จริงจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงชั้นสองกัน เพราะเราแวะถ่ายรูปกันเพราะบรรยากาศดูดีมาก ดูเหอะมีปลาด้วยนะเนี่ยถ้ามาเห็นจริงๆนะจะชอบมีปลา ดูมีสะพานแบบข้ามสะพานที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคือไม่ได้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ธรรมชาตินะมนุษย์สร้างว้ายมนุษย์สร้างขึ้น เออนี่ตอนนี้ถึงชั้นสองแล้ว เฮ้ย ค่อนข้างเหนื่อยนะ ค่อนข้างเหนื่อยนะ จน จนกว่าจะถึง จนกว่าจะถึงชั้นที่สี่อ่ะ มันก็จะห่างห่างกันแบบนี้แหละแต่ว่าห้าหกเจ็ดแปดเก้ามันจะใกล้ๆกันละ เออ อยากเห็นความงามเลยต้องอดทน
กินได้ไหม
โอ้ยมีต้นอะไรไม่รู้ผลเต็มเลยอ่ะ นะ อ้าว ไปดูกันนะชั้นสองชื่อ ไม่ได้อะ ดูกัน นะชั้นสองชื่ออะไร นี่เราถึงชั้นที่สองแล
ถ่ายรูปให้วินหน่อย
้ว
ถ่ายรูปให้วินหน่อย
อะไรนะ
ง่ายนะ
ถ่ายรูปให้วินหน่อย
วิญญาณนะฮะ โอเคตอนนี้ถึงชั้นที่สอง ชั้นวังเตย งี่เง่าอ่ะ
เอารอถ่ายรูปค่ะ
โอเค
ค่ะ
เอามีกล้องนี้ให้ถ่ายเอาปะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้วินก่อน จะถึงอีกที่ เราจะถึงอีกที่ที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นอีกแล้ว มันคือเมื่อเราถึงชั้นสาม เราจะเจอที่หนึ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นแล้วเราควรให้ความสำคัญนั่นคือ
ให้บอมแบม ให้บอมแบม
นั่นคือ
เฮ้
นั่นคือห้องน้ำนี่นี่จะ ตกหน้าผาตายเพราะอะไรวะเพราะมัวแต่ถ่ายเนี่ยดูดิ
เออเรื่องอะไรนะนั่น เรื่องอะไรแล้วอ่ะสี่แพร่งไม่ใช่สี่แพร่งเรื่องอะไรนะที่เรา
เส้นทางลาดชันมาก โบอางูยักษ์
โบอามันทำขมิ้น
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่เปล่าไม่ใช่ห้าแพร่งเรื่อง เรื่องใหม่นี่แหละ เรื่องอะไรแล้วกู
อะไรเรื่องอะไร
ที่มีหลายเรื่องอ่ะ ที่ที่ไอ้
โบ
อ้าว
ที่ไม้แสดงที่ไอ้ก๊อฟแสดงเป็นท่าน
สีแจ้งแล้วจะโอน เรื่องอะไรอ่ะ
กูบอกว่าไม่ใช่สี่แพร่ง
เรื่องอะไรอ่ะ
ที่ก๊อฟแสดงเป็นท่าน
กูฆ่าหมกปลาหนังที่ไหนบ้า
ได้ยินป่ะ โห ไปดูกับกูนี่แหละ เดี๋ยวนึกก่อน เรื่องที่ก๊อฟเรื่องที่ก๊อฟจะต้องหนีศึกออกมาใช่
เยอะเกินไปอ่ะ ยังไม่ถึง
โอ้
นี่ถ่ายกับต้นนี้
นี่คือต้นอะไร ต้นโปรงนะคะคำตอบคือต้นโปรง
อุ้ยสวยเนาะ
กำลังจะมีกิจกรรม ให้คอมเมนต์ทายว่าต้นอะไรทายถูกจะได้ รางวัล
รางวัลของ
ของพี่ทัวร์ โอเค
ขึ้นไปนั่งเดินมา
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนบาย ดู ต้นไม้แสนสวยงาม
เล่นกับกางเกงนี้นะ
กล้องนี้มันเป็นของมึงแล้วจริงๆ
ดูดีเนาะ มันคือต้นปรงเว้ยใช่ป่าวะ ต้นอะไรนะต้นปรงพรงเออต้นอะไรต้น เงา ร้อนมาก
นี่ดูจากวัสเดียมแคมเบล
โอ้โหเพื่อนกูแลดูมีความรู้
เป็นแกนไม้นะคะหรือเป็นไม้ เป็นไม้ น่าจะหลายปี
ไม้อะไร
ไม้
ไม้อะไร
น่าจะจัดอยู่ในกลุ่มไม้พอและไม้ตะเคียนค่ะ
โอ้โห
ดูจากดูปีแล้วนะหลายปีแล้ว
เพื่อนกูดูดีอ่ะ
งี่เง่างี่เง่า ตัวเองแอบมาด้วย โอ้ยตรงนี้น่าลงไปนอนแช่มาก โอ้ดูดู มีตัวโตด้วยสองตัว เฮ้ย แต่ว่าอย่ากระนั้นเลยอย่ากระนั้นเลย ความตั้งใจของความตั้งใจของเราคือความตั้งใจของเราคือชั้นที่เก้าที่มีชื่อว่าดาดฟ้าเรามีชั้นเดียวเท่านั้นที่จำชื่อได้ที่อื่นก็งั้นๆแหละเนาะเนาะ
คุณฮิโรบุตะ จากเกาหลีที่มาคอสเพลย์เป็น ชีเปลือย ดูการคอสเพลย์ของนาง งี่เง่า
เฮ้ยที่เราไม่กูนั่นได้ดูเดือดมาก
เออ บรรยากาศดีมากๆดู ดีเนาะ แหม น้ำตกดาดฟ้านะ โอเคอะ ตรงนี้สวยมากคือ
เดี๋ยวเพิ่งดีฝั่งนี้มันโอเคเออฝั่งนี้มันย้อนแสง
อะไร
อุ้ยแต่โอเคโอเค
เพื่อนเพื่อนบอกว่า เพื่อนบอกว่ามีซีรีส์เกาหลีโอ้ย
เห็นปะ
โอ้ย ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยมันมีละอองอะไรสักอย่างที่มัน พริ้วโปรยปลายตามสายลมอ่ะ ในกล้องเห็นปะวะในกล้องไม่เห็นแน่ๆอ่ะ โอ้ย ดีมาก มึงมันโรแมนติกโรแมนติก
ปล่อยมันไป เป็นไปอาจจะเจ็บที่จบไป
สิ่งที่ไม่น่าเก็บคือตัวมึง <laughs> งี่เง่า
ด่า
นะ
ด่ากูออกผักสื่อเหรอ
อะไรนะ
ด่ากูออกสื่อเหรอเร็วมาก
ไม่ได้ด่าอะไรเลยนะ
มีสายทางพวกนี้
แต่รู้มีหวย กูเห็นกูเห็นกูเห็น
แต่เรื่องมีอาการหูอื้อนะหูอื้อบ้าง คุณดูดิ คุณดูความเงียบงันของคุณก็รู้อะ ว่าเส้นนี้ต้องมีเงียบงันอะไรบางอย่างดูไงงำกู บอกแล้วฉันนี่แหละฉันไม่ถึงชั้นที่สามไอ้ชั้นที่สองชื่ออะไรวะชั้นที่สองชื่อไปไม่ใช่ชั้นหนึ่งอะไปไป ชั้นสองชั้นอะไรเตยสักอย่างชั้นสองใช่ แล้วชั้นสามหนานเตย
เออ
นี่มึง location ก็เกาหลีอะ
ตอนนี้เราถึงชั้นสามแล้ว นี่ดีมาก นี่ดีมาก นี่สามชั้นหนันเตย เห็นปะเห็นปะ เอาไปเร็วไปเร็วขึ้นมาเราจะถ่ายรูปกับทุกป้ายเร็วเร็ว เออ เฮ้ยเดี๋ยว ให้ดูก่อน เฮ้ยมันสวยมาก รูปนี้คือรูปที่เห็นใน รูปนี้คือรูปที่เห็นในนั้นนี่หว่า ดีมาก นี่ไงหลวงฉันเนี่ยที่กูบอกมึงว่ามันมีถ้ำอยู่ตรงกลาง นั่นตก เห็นไหม อือ
มาถ่ายรูปนี้
มา ถ่ายรูปกันเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ
ต้องเห็นน้ำตกด้านหลังด้วย
ดูดีมากเหอะโอ๊ยร้อนมาก
โอ้โห ลงจะไปไหนเนี่ย
ฉันนี่ดูดีมากเหอะ เพื่อนคะขอ คำจำกัดความของฉันนี้หน่อย
สูงชะลู ดังวิมานเมฆเขาพระสุเมน ใครจะไปรู้ภายใต้ สายน้ำตกนั้นอาจจะมีกินอะไรไปเยอะอยู่
คิดดีรู้ว่าตัวกูเองอีดอก
ไป เราต้องเว้นอีก
โหมันดูดีมากอ่ะ
น่าจะเป็นชั้นที่ยอดนิยมที่สุดที่นี่แต่ไกลว่าหายไปไหนแล้ว
ดีมากดู นั่น
คุณไกลพ่อลูกได้ล่วงหน้าไปก่อนแล้วเราจะไปชั้นสี่ได้จากไหนวะทางนู้นเหรอ ไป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  โอเคใช่ใช่ใช่ขอถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมอ่ะขอดูกล้องหน่อย เราอะ
เราอ่ะอยากจะ
ถ่ายให้หน่อยเถอะ
สานต่อความฝันให้สำเร็จคือขึ้นไปถึงชั้นเก้า
ตัวเองเขาอยากถ่ายรูปทำไม
ถ่ายรูปกับป้ายชั้นเก้าลงมาเพื่อมาบอกทุกคนว่าฉันอะมาถึงน้ำตกดาดฟ้าแล้วแต่ว่า ไม่มีใครเข้าใจเราเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเรา ไกล่เกลี่ยแล้วก็โน้มน้าวใจทุกคนไปชั้นเก้าได้ จะถ่ายอีกนะโอเค
ลินลาโซ่เธออยู่ไหน ฉันมาตามหาคุณถึงที่นี่ คุณดู location สิ โคตร Frozen อ่ะ เอลซ่ามันอยู่ที่นี่แน่ๆ
ไม่ใช่หมายกูให้เป็น ให้กูเป็นนั้นอยู่
คุณดูคุณดูเถอะ
ให้กูเป็นเอลซ่าสิ
เอลซ่ามันต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายกูให้เป็นเอลซ่า
มันมองไม่เห็นอ่ะ